ดูข้างในค่ะ เป็นไงคะ สวัสดีค่ะครอบครัวกับครัวภัยบายช่องคำรณสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะครัวประพายได้ทุเรียนมาลูกใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูกันนะคะว่าสุกหรือเปล่านะคะ อันนี้ทุเรียนซื้อมาจากน้องนะคะที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ลูกนี้ก็น่าจะประมาณสัก3 โลนะคะ กรีดดูก่อนนะคะว่าข้างในสวยไหม แต่ฟังเสียงก็ได้นะคะ ดังแบบนี้ อันนี้หนูลองกรีดดูแล้ว มีดไม่ค่อยคม ดูข้างในค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย กดดูได้ค่ะ นี่กำลังพอดีกินเลยนะคะ จริงๆน้องบอกว่าสุกวันเสาร์นะคะ แต่ว่า วันนี้สุกแล้ว วันนี้วันศุกร์นะคะ ก็เลยสุกแล้ว ขอกรีดตามร่องเลยนะคะ เขามีร่องเขานะคะ แล้วก็กรีดตามร่อง ถ้าเรามีมีดคมๆนะคะ เขาก็จะกรีดง่ายนะคะ ประมาณนี้ดึงออกเลย มีด้านข้างด้วย หวาน ทุเรียนที่หนูปอกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะคะ หมอนทองระยองแท้เลยนะคะ พื้นลื่นนะคะ ขอใช้กระดาษทิชชู่รองหน่อย มีดของเราก็ไม่ค่อยคม ดูค่ะ ข้างใน อู้ เป็นไงคะ สี สวยมากเลย น่าทานมาก อันนี้คู่ที่สองนะคะ สวยมาก
มาดูเนื้อทุเรียนที่คุณอภัยปอกกันครับ
ได้ประมาณ5 คู่
ได้ประมาณ5 ภู
ประมาณนี้
ก็สีก็โอเคนะเปลือกก็ไม่หนาเท่าไหร่
มาแกะดูข้างในกัน
คุณอภัย
ถ้ามันสุกพอดีมันก็จะแกะง่ายหน่อย
พอดีไหมแบบเนี้ย
ถ้าคนเขากินแข็งกว่านี้มันก็จะสำหรับเขานะมันก็จะแข็งแต่สำหรับเรามันก็พอดีอันนี้คือแบบมันสุกพอดีเลยอะ่ะ คือทุเรียนแก่จัดมันก็จะสุกง่ายหน่อย อันนี้น้องตัดมาวันไหนนะ
ประมาณ
พุธใช่ไหม
วันอังคาร
ประมาณเนี้ย ถ้ามันแก่จัดมันจะประมาณนี้แหละ แต่ถ้าใครที่ชอบแบบกรอบนอกนุ่มในนะอุ้ย กรอบนอกนุ่มในอ่ะก็จะประมาณเมื่อวานเนี่ยกำลังพอดีเลย สำหรับเราวันนี้อันนี้ก็พอดีแหละ
คือเราสั่งทดลองมากินลูกแล้วเนาะแต่เราไม่ได้ถ่ายคลิป ก็รสชาติโอเคแล้วเราก็เลยสั่งเพิ่ม ส่งไปให้บ้านคุณประภัยด้วย2 ลูก ส่งไปบ้านผมด้วยที่ชัยนาทอีก1 ลูก แล้วก็กิน1 ลูก ทั้งหมด 1,800
ก็ยังดีก็ถูกนะ
รวมค่าส่งด้วยนะครับไปที่ชัยนาทกับกาฬสินธุ์ ถือว่าไม่แพงเนาะน้องดำเนินการให้หมดเลย
ก็ไม่แพงไม่ต้องทำอะไรเลยน้องทำให้ทุกอย่าง
นี่คุณประภัยไม่ใช่มืออาชีพนะเลยก็เลยช้าหน่อยแต่ก็
เละ
เป็นผู้หญิงแข็งแกร่งอยู่ปอกทุเรียนให้ผมทานได้
จะผ่าดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไง เม็ดลีบไหมมีดหนูก็คมคม คมจนแบบว่าปอกอะไรไม่ได้ อุ๊ย มันต้องแบบว่ามีดปอกทุเรียนโดยเฉพาะถึงจะ work จะแบบว่า สุดยอดอะโอ้
มีรีบเนื้อเยอะอยู่
ดูเม็ด ดูค่ะ เม็ดลีบดูเนื้อ เม็ดสีน้ำตาลเข้มเลยนะคะ
แก่เนาะแบบนี้ไม่อ่อนเนาะใช่ไหม
อันนี้แก่จัดเลยอะ แบบนี้สำหรับพวกหนูกำลังพอดีนะคะนุ่มหน่อยๆ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะให้คุณคำรณชิม
ไปเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ เอาพูนี้แล้วกัน อยู่ข้างใน หวานหอมมาก จริงๆผมกับคุณประภัยกินเนื้อแบบนี้กำลังดีครับคือ ก็จะไม่แข็งแล้วก็ไม่เละเกินไป กรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมาก และนี่นะครับ ทุเรียน หมอนทองระยองของแท้ลูกที่2ของผมกับคุณประภัยนะครับ ก็ถูกใจมากลูกนี้ คืออร่อย หอมหวานกรอบนอกนุ่มในกำลังดีนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ลองหาซื้อทานกันดู ก็มีหลายราคาเนาะแต่ละจังหวัดแต่ละสถานที่ถ้าท่านใดสนใจแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์โทรศัพท์ของน้องที่เป็นเจ้าของสวนที่ผมซื้อทุเรียน ลูกนี้มาให้ด้านล่างคลิปนะครับก็ ถ้าสนใจก็ลองติดต่อน้องดูสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆก็ คงชอบใจแล้วก็ไปหาซื้อทานกันเนาะเพื่ออุดหนุนเกษตรกรผู้มีสวนทุเรียนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ